สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ย้อนฟังกรรมของวินัยไกรบุตร ขนลุก ย้อนฟังริวจิตสัมผัส พูดถึงกรรมของวินัยไกรบุตร จากกรณีที่หนุ่มคงกระพันเผยคลิปล่าสุด บันทึกพิธีอโหสิกรรมครั้งแรกในรอบ 40 ปี หลังจากตามหาจนเจอเจ้ากรรมคนที่ 6 ซึ่งยังมีชีวิตอยู่ พร้อมเปิดใจเมฆวินัยไกรบุตรที่ยอมรับว่าแอบนอนร้องไห้คนเดียว ชีวิตตลก แทนที่คนจะขออโหสิกรรมไปหาเขา เขาต้องมาหาเรา มีที่ไหน คนนี้เขาดี ไม่เคยเจอ ไม่เคยรู้จัก โดยพบว่าเจ้ากรรมคนที่ 6 ซึ่งอาจารย์ไพศาลแสนชัย เปิดบุพกรรม นิวิตว่าชาติก่อน ชื่อนายช้อย ชาตินี้ชื่อนพดล ซึ่งพบว่ายังมีชีวิตอยู่ด้วย และขอเดินทางมาหาเมฆวินัยเองที่บ้านนั่นเอง โดยวันนี้จะพาย้อนไปฟังวินัยไกรบุตรในรายการเลขอวดกรรม บอกเลยว่าขนลุก ซึ่งในรายการด้านริวจิตสัมผัสได้เผยว่า คนเกิดปีจอ ปากดี เวลาไม่พูดคือไม่พูด ถ้าพูดหรือไปแช่งใครจะเป็นจริง ซึ่งทางด้านวินัยก็ยอมรับว่าเคยแช่งคนอื่น แต่ในขณะเดียวกันริวทักขึ้นมาว่าเคยไปทำกรรมกับสัตว์ไว้ไหม วินัยจึงพูดว่ากับสัตว์เหรอ คือในต่างจังหวัดที่บ้านเราสัก5 ขวบก็เริ่มทำมาหากิน ช่วยพ่อแม่ตกปลาตามปกติ เรียกได้ว่าเป็นพรานป่าตั้งแต่เด็ก แต่กลับเห็นกิ้งก่าตัวแดงๆอยู่บนต้นไม้และงู ผมกลัวมาก ในความที่ผมกลัวนั้น ผมรู้สึกว่ามันท้าทายผม และผมเป็นคนที่แม่นในการยิงหนังสติ๊ก ใส่สุดมือและทำทันที และฆ่าเยอะมาก วันหนึ่งไปเจอพระอาจารย์ขึ้นไปหาแถวแถวลาดพร้าว แล้วก็บอกว่า คุณตอนเด็กฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปเยอะมาก ซึ่งผมไม่เคยเล่าให้ใครฟัง อาจารย์ก็ไม่เคยรู้จักผม ตอนนี้คุณเจ็บปวดทั้งตัว วินัยจึงตอบว่าเป็นทุกเดือน ทุกวัน มันปวด ทรมาน นอนไม่หลับ ปวดจนเดินไม่ได้ ทุกวันนี้ก็เป็นตลอด ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ